อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
เนย์มาร์จวกยับ ปารีสทำให้ต้องตกนรกพร้อมกับเมสซี่ เนย์มาร์เปิดปากโจมตีต้นสังกัดเก่าปารีสแซงต์แชร์แมงว่าทำให้ทั้งตนและลีโอเนลเมสซี่ต้องผ่านช่วงเวลาแย่ๆเหมือนกับตกนรก เนย์มาร์กองหน้าซูเปอร์สตาร์จากอัลฮิลาลให้สัมภาษณ์โจมตีต้นสังกัดเก่าปารีสแซงต์แชร์แมงว่าทำให้ทั้งตนและลีโอเนลเมสซี่ต้องผ่านช่วงเวลาแย่ๆเหมือนกับตกนรกก่อนที่จะแยกจากกันไปคนละทิศละทางในซัมเมอร์นี้ คนหนึ่งไปอเมริกา อีกคนหนึ่งมาโกยเงินในซาอุดิอาระเบีย เนย์มาร์กับเมสซี่เคยเล่นด้วยกันมาก่อนแล้วที่บาร์เซโลนา ก่อนเนย์มาร์จะย้ายสู่ปารีสแซงต์แชร์แมงตอนช่วงพีคๆด้วยค่าตัวสถิติโลก 222 ล้านยูโร จากนั้นเมสซี่ก็ถูกดึงเข้ามาอย่างเซอร์ไพรส์หลังไม่อาจลงทะเบียนเป็นนักเตะของบาร์เซโลนาได้ในช่วงซัมเมอร์ปี 2021 สำหรับการลงเล่นร่วมกันที่ PSG แม้ทั้งคู่จะช่วยทีมคว้าแชมป์ลีกเอิงได้อย่างต่อเนื่อง แต่ก็ล้มเหลวกับเป้าหมายอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและมีกระแสต่อต้านจากแฟนๆ PSG เอง จนมาถึงตอนจบที่ต่างก็ย้ายออกไปในซัมเมอร์นี้ เมสซี่ไปอยู่อินเตอร์ไมอามี่แบบฟรีๆ ส่วนเนย์มาร์ถูกคว้าตัวโดยอัลฮิลาลค่าเสียหาย 90 ล้านยูโร ล่าสุดเนย์มาร์ให้สัมภาษณ์กับสื่อบ้านเกิดหลายประเด็น หนึ่งในนั้นคือการเอ่ยถึงช่วงเวลาของตัวเองกับเมสซี่ที่ PSG ผมมีช่วงเวลาแห่งความสุข และมีช่วงเวลาที่มีกับเขา แต่ในเวลาเดียวกันมันก็น่าเศร้ามาก เพราะเขาต้องตกอยู่ในฝั่งของเหรียญทั้งสองด้าน เขาขึ้นไปสวรรค์พร้อมกับทีมชาติอาร์เจนตินาและครองแชมป์ทุกอย่างได้ในช่วงไม่กี่ปีหลัง แต่กับ PSG เขาต้องตกอยู่ในนรก เขาทั้งคู่ต่างต้องมีชีวิตอยู่ในขุมนรกทั้งเขาและผม เมสซี่ย้ายออกไปในแบบถ้าในแง่ของฟุตบอลแล้ว เขาไม่สมควรได้รับสิ่งนี้สำหรับทุกสิ่งที่เขาทำทุกสิ่งที่เขาเป็น เขาถูกตั้งแง่อย่างไม่ถูกต้อง ในสายตาของผม ผมแฮปปี้กับเขาในแชมป์โลกที่เขาคว้ามาได้ อย่างที่คุณว่าฟุตบอลยุติธรรมแล้ว เมสซี่คู่ควรกับการเลิกเล่นไปพร้อมกับความสำเร็จนี้ อัสเซดิน อูนาอีไม่สนใจย้ายไปกาลาตาสลายพร้อมแย่งตำแหน่งในทีมโอลิมปิกมาร์เซย์ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่ากาลาตาสลายให้ความสนใจอูนาอีและพร้อมเข้าไปเจรจารวมถึงกองกลางชาวโมร็อกโกเกี่ยวกับโอกาสการย้ายไปในลีกตุรกีจากนั้นฟุตแมกาโต้เผยกองกลางวัย 23 มันมีความสนใจย้ายไปร่วมทัพกาลาตาสลายแม้ทีมดังตุรกีติดต่อหาตัวแทนเพื่อสอบถามรายละเอียดแต่งานเผยต่อไปอีกว่าอูนาอีอยากเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของตัวเองในทีมมาร์เซย์แม้ช่วงที่ผ่านมาจะไม่ได้ลงสนามตลอด 3 นัดหลังสุด แต่นักเตะเชื่อมั่นในศักยภาพว่าจะกลับมาเป็นแกนหลักได้อย่างแน่นอนฤดูกาลนี้อูนาอีถูกมาเซลิโนจับไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ทางซ้ายในระบบ 4-4-2 แม้นักเตะจะถนัดเล่นตรงกลาง แต่ดูเหมือนเทรนเนอร์ชาวสเปนจะไว้ใจคนอื่นมากกว่า อูนาอีย้ายจากอองเช่ไปเล่นให้กับมาร์เซย์เมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยมีสัญญาไปจนถึงกลางปี 17 โรม่าใส่ชื่อของโรเมลู ลูกากู กองหน้าตัวใหม่อยู่ในทีม ชุดลุยศึกยูโรปาลีกในฤดูกาลนี้ แต่ไม่มีชื่อของซาดา อัสมูน และลาสมุส คิตเทนเซน โรม่าก็ถึงรอบชิงชนะเลิศในรายการนี้เมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยสู้กับเซบีย่าถึง 120 นาที จบลงด้วยการเสมอกันไป 1-1 และเป็นทีมจากสเปนเอาชนะได้ด้วยการดวลจุดโทษ จากการประกาศรายชื่อลุยถ้วยรองของยุโรป โชเซ่ มูรินโญ่ไม่ได้ใส่2แข้งใหม่ที่ยืมตัวมาอย่างอัสมูนและคิสเทนเซน แต่ลูกากูมีชื่อในทีม รวมถึงแทมมี่ บาฮัมและมาคุส คุมบูล่าที่ยังบาดเจ็บด้วย ส่วนนักเตะจากอะคาเดมี่สโมสรอย่างนิโคล่า ซาเลฟสกี้ ปีเอโต โบเออร์ เอดูอาโด โบเว และริคาโด ปากันโยอยู่ในทีม B ลิสของทีม สำหรับโรม่าอยู่ในกลุ่ม G ร่วมกับสลาเวียปาร์ค เชริฟ และเซเวตโดยจะประเดิมสนามเกมแรกในการออกไปเยือนเชริฟในวันที่ 21 กันยายนนี้ รายชื่อนักเตะโรม่าชุดลุยสโมสรยุโรปผู้รักษาประตูหลุยส์ ปาติซิโอ ไมค์ สวิลล่า กองหลัง คริส มอลลิง อีวาน เอบิก้า เนโก ยอรันเต้ เลโอนาร์โด สปินัสโซล่า จานลูก้า มันชินี มาลัส คุมบูล่า เซกิ เซลิก ลิคคาสดอฟ กองกลาง ไบอัน คิสตันเด เลนโด ปาเรเดส เลนาโต ซานเชส ฮุเซม มาวูอา ลอเรนโซ เปเยกินี กองหน้า เชฟาน เอลชาราวี ปาโล ดิบาล่า อันเดีย เบลลติ แทมมี่ บาฮัม โรเมลู ลูกากู ส่วนผู้เล่นบีลิส ปีเอโต โบเออร์ ริคาโด ปากันโย นิโคล่า ซาเลฟสกี้ และเอดูอาโด โบเว